ส่วนในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีความเคลื่อนไหวจากพรรคประชาชาติค่ะที่ไปร่วมงานมหกรรมวัฒนธรรมรับปีใหม่อิสลามสุดยิ่งใหญ่นะคะไปดูบรรยากาศที่ จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะเรียกว่าที่สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลาค่ะทางด้านนายวันมูฮัมหมัดนอมะทาหัวหน้าพรรคประชาชาติพร้อมด้วยสมาชิกพรรคนะคะไม่ว่าจะเป็นพันตำรวจเอกสวีสอดส่องสสบัญชีรายชื่อและก็เลขาธิการพรรคประชาชาติพร้อมด้วยนายสุกาโนมัทาสสยะลาเขต2นายอับดุลอายีสาแมงสสยะลาเขต3ไปร่วมงานค่ะมหกรรมต้อนรับปีใหม่อิสลามครั้งที่3ค่ะเพื่อให้ประชาชนเกิดความรักและก็ตระหนักถึงคุณค่าของวิถีวัฒนธรรมท้องถิ่น สำหรับงานในครั้งนี้นะคะทางด้านดร.สมาแอฮารีประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลาก็เป็นประธานในพิธีเปิดนะคะแล้วก็ยังมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยตัวแทนจากพรรคภูมิใจไทยตัวแทนพรรคประชาธิปัตย์สสพรรคพลังประชารัฐก็ไปร่วมงานกันอย่างคึกคัก โดยกิจกรรมภายในงานนะคะก็มีการจัดขบวนพาเหรดแต่งกายด้วยชุดวัฒนธรรมที่มาจากมาเลเซียอินโดนีเซียรวมถึงการแข่งขันอาซูรอการละเล่นท้องถิ่นและก็การเปิดบูธขายของจากร้านค้าในชุมชนส่วนทางด้านนายวันมูฮัมหมัดมัทานะคะหัวหน้าพรรคประชาชาติบอกว่ารู้สึกดีใจค่ะและก็ปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานมหกรรมต้อนรับปีใหม่อิสลามถือเป็นงานที่มีการแสดงออกทางวัฒนธรรมซึ่งปีนี้คิดว่าเป็นงานที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เนื่องจากมีขบวนพาเหรดมาจากอำเภอต่างๆทั้ง8อำเภอของจังหวัดยะลาซึ่งก็มีทั้งขบวนช้างจนถึงขบวนที่เข้าร่วมใช้เวลาเดินกว่า3ชั่วโมงนะคะซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีพี่น้องประชาชนมาร่วมงานเป็นจำนวนมากเนื่องจากมีทั้งเรื่องของความหลากหลายมีการแต่งชุดการแต่งกายด้วยวัฒนธรรมต่างๆซึ่งแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและขอชื่นชมทุกคนนะคะที่ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นนอกจากนี้นะคะก็บอกว่างานนี้เป็นงานที่ทุกคนเนี่ยร่วมกันเสียสละเพื่อที่จะให้เกิดงานดังกล่าวขึ้นนะคะแล้วงานนี้เนี่ย ก็บอกว่าในฐานะที่ตัวเอง เป็นคนในพื้นที่นะคะก็บอกว่าอยากจะฝากไปถึงทุกคนค่ะให้มีความภาคภูมิใจก็บอกว่าไม่มีประเทศใดชาติใดในโลกนี้นะคะที่มีศาสนาเดียวมีวัฒนธรรมเดียวซึ่งประเทศไทยเราเองก็มีเรื่องของความหลากหลายทั้งเชื้อชาติศาสนาและก็ชีวิตความเป็นอยู่จึงอยากให้ทุกคนนะคะมีความปรองดองและก็รักษาวัฒนธรรมอันดีงามที่มีอยู่นะคะด้วยกันอย่างสันติมีความเจริญและก็ไม่มีปัญหาเรื่องของความขัดแย้งใดๆ ขณะที่ทางด้านของนายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะคะก็ได้กล่าวชื่นชมในเรื่องของการจัดงานในปีนี้นะคะที่สามารถหลอมรวมพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลามาร่วมกันจัดงานนี้ได้อย่างยิ่งใหญ่ค่ะ